สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cashury Podcast นะครับ วันนี้นะครับท่านอยากจะมาชวนเพื่อนๆนะครับ คุยเกี่ยวกับเรื่องศัตรูของการออมเงินครับผม ซึ่งการออมเงินเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่จะว่าง่ายก็ง่ายเนาะแต่จะว่ายากก็ยาก เพราะว่าก่อนหน้าที่เราจะมีเงินมาออมเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าเราจะหายังไงมาเพื่อให้ได้ออม และการออมจะนำไปสู่การออมแบบไหนอีกต่างหากนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะยังไม่พูดถึงเรื่องตรงนั้นละกัน เราจะมาพูดกันว่าอะไรที่เป็นสาเหตุที่อาจจะเป็นศัตรูของการออมเงินที่ทำให้เราไม่มีโอกาสได้แม้แต่จะเริ่มออมกันเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีข้อไหนในที่ท่านกำลังจะพูดไปเนี่ยก็อาจจะต้องกลับไปลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยมีศัตรูตรงนี้และยังออมเงินได้ไหมหรือว่าเราจะต้องกำจัดศัตรูทิ้งไปก่อนถึงจะเริ่มออมได้นะครับ ซึ่งในที่นี้ท่านแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด10ข้อเนาะก็ค่อยๆไล่ฟังกันไปแล้วกันนะครับว่าศัตรูของการออมเงินมีอะไรบ้างครับ ข้อที่1ครับ หนี้สินครับผม แน่นอนว่าการที่มีหนี้สินสูงเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะที่จะออมเงินถูกไหมแต่บางครั้งการมีหนี้สินสูงเนี่ยคำว่าสูงในที่นี้อาจจะสูงเกินกว่าสิ่งที่เราควรจะมีถ้าเทียบกับรายได้นะครับเช่นเราจะมีหนี้บัตรเครดิตเยอะหนี้ส่วนบุคคลหนี้กู้บ้านหนี้กู้รถซึ่งมันอาจจะมาขัดขวางความสามารถในการออมเงินของเราเพราะว่าการที่เรามีหนี้เยอะเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องมีการจ่ายทั้งต้นและดอกให้กับทางเจ้าหนี้เราเนาะหรือว่าบางครั้งเนี่ยเราจะจ่ายได้แค่เพียงแค่ขั้นต่ำเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการสร้างหนี้นะครับอย่างแรกเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าการสร้างหนี้นี้เป็นหนี้ที่มีประโยชน์กับเราและเป็นความจำเป็นไหมถ้าไม่จำเป็นเป็นไปได้หลีกเลี่ยงนะครับจะได้มีเงินออมเนาะ ศัตรูที่2ครับคือการใช้จ่ายเกินกำลังครับแน่นอนนะครับว่าคนเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนโลกนะครับมันก็ต้องมีการจับจ่ายใช้สอยเป็นเรื่องปกตินั่นแหละแต่ว่ารายได้กับรายจ่ายที่เรามีเนี่ยมันควรจะพอเหมาะพอสม สมมุติถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนคนหนึ่งรายได้อาจจะหลักแสนเขาอาจจะมีค่าใช้จ่าย 50,000 ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เขาอาจจะ manage ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเรารายได้ 50,000 แล้วเราอยากจะมีชีวิตหรือว่าสถานะเดียวกับเพื่อนเราใช้จ่าย 50,000 เลยเหมือนกันเนี่ยมันก็จะทำให้เราจ่ายเกินกำลังจนอาจจะไม่เหลือออมหรือว่าอาจจะถึงขั้นไปเป็นหนี้สินได้เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจ่ายใช้จ่ายเกินกำลังเนี่ยเราจะต้องคิดให้ดีว่าเรามีรายได้ประมาณเท่าไหร่และเหมาะสมเท่าไหร่ที่เราจะมีรายจ่ายประมาณไหนนะครับ ศัตรูตัวที่3ครับคือการขาดการวางแผนการเงินครับแน่นอนนะครับว่าวางแผนเนี่ยเพื่อนๆจะวางได้ดีได้ไม่ดี อันนี้ก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยควรจะเริ่มมีการวางแผนนะครับเพราะว่าการไม่วางแผนการเงินอย่างเหมาะสมเราไม่ได้จัดการรายได้ว่าเรามีรายได้เท่าไหร่เรามีรายจ่ายประมาณไหนเราควรจะมีหนี้เท่าไหร่เราควรจะเก็บออมฉุกเฉินไว้แบบไหน ทำให้เราถ้าเกิดเราไม่ได้จัดการเรื่องเหล่านี้เลยนะครับทำให้เราไม่มีความสามารถในการจัดการออมเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยพอเราได้เงินมาเยอะๆแล้วเราไม่ได้จัดการมาเราก็รู้สึกว่าเราไปใช้ดีกว่า เราไปเที่ยวเล่นหรือเราไปแบบใช้จ่ายซื้อรถคันใหม่อะไรทั้งที่อาจจะไม่ได้จำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้วางแผนการเงินนะครับ เราจะได้รู้ milestone ว่าเราจะต้องเดินไปทางไหน และเริ่มออมที่จุดไหน แล้วไปต่อจุดไหนได้นะครับ ศัตรูตัวที่4ครับคือการขาดวินัยในการออมเงินครับ แน่นอนนะครับว่าการออมเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องระยะยาวเนาะมันอาจจะไม่ใช่ว่าเรามีเดือนนี้เราก็ออมเดือนนี้แล้วเราก็ไม่ต้องออมอีกเลย การออมอาจจะต้องเกิดขึ้นทุกเดือน หรือเกิดขึ้นทุกครั้งที่เรามีการรับรายได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การที่จำเป็นจะต้องมีวินัยในการออมเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นอย่างมาก เพราะว่าการไม่มีวินัยในการเก็บเงิน การใช้จ่ายเงินตั้งแต่ที่เราได้มาแล้วไม่ได้ไปออม บางครั้งเราออมบ้างไม่ออมบ้างขาดซึ่งวินัยขาดซึ่งความต่อเนื่องเนี่ยมันทำให้การออมเนี่ยมันไม่เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะฉะนั้นศัตรูที่ 4 คือการขาดวินัยในการออมเงินครับ ศัตรูตัวที่5นะครับคือความต้องการครับ ความต้องการในที่นี้เราพูดถึงอะไร เราพูดถึงความต้องการในการบริโภคครับ แน่นอนว่าเราอยู่ในยุคของข้อมูลข่าวสารเนอะอะไรต่างๆเนี่ยก็ฟีดผ่านโซเชียลมีเดียให้เราเห็นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดาราอินฟลูอาหารการกินชุดเครื่องแต่งตัวการท่องเที่ยวต่างๆ มันทำให้กระตุ้นความต้องการในตัวเรา เพราะฉะนั้นความต้องการในการซื้อสินค้าและบริการที่อาจจะไม่จำเป็น หรืออาจจะเกินกำลังเราไปเนี่ย มันก็ทำให้เราอาจจะได้แค่ความพึงพอใจในระยะสั้น แต่ว่าไม่ทำให้เรามีความเสถียรภาพในการเงินในระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความต้องการทางการบริโภคเนี่ยอาจจะจำเป็นจะต้องบริหารจัดการให้ดีว่าเราควรจะต้องการประมาณไหนให้มันเหมาะกับเราและพอที่จะมีเงินไปออมด้วยนะครับ ข้อที่ 6 เราพูดถึงเรื่องรายจ่ายกันมาเยอะแล้ว เรามาพูดถึงข้อที่ 6 กันบ้าง ก็คือเรื่องของรายได้ไม่เพียงพอครับ แน่นอนว่าการออมเงินเนี่ยมันก็คือหลักการก็คือเอารายได้หักเงินออม แล้วเอารายจ่ายมาใช้แค่นั้นถูกไหมหลักการก็จะมี 3 ตัวแปรนี่แหละ ก็คือรายได้เงินออมแล้วก็รายจ่าย ในที่ผ่านมาเนี่ย5ข้อเนี่ยส่วนใหญ่เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องรายจ่าย แต่ถึงจุดหนึ่งที่เราพยายามจะลดรายจ่ายลงมาเรื่อยๆ จนถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราลดไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ถ้าเราลดไปมากกว่านี้ชีวิตเราจะคุณภาพชีวิตไม่ค่อยดีละเราจำเป็นจะต้องเพิ่มรายได้ครับผม เพราะนั้นรายได้เนี่ยถ้ามันไม่เพียงพอต่อค่าครองชีพของเราเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่สามารถเก็บออมได้ เพราะฉะนั้นข้อที่ 6 ต้องคิดให้ได้นะครับว่าเราจะเพิ่มรายได้ของเรายังไง ให้มากเพียงพอและมากขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้มีเงินออมนะครับ ข้อที่ 7 ครับเกี่ยวกับค่าครองชีพที่สูงครับ ค่าครองชีพเนี่ยมันก็มีผลเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของอะไรต่างๆ ที่มากระทบเนอะที่ทำให้เรามีค่าครองชีพที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมัน ราคาไฟที่อาจจะต้องจ่ายแพงขึ้น ค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นค่าที่พักอาหารค่าเดินทางค่ากินอยู่ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเรายังรายได้เหมือนเดิม ต่อให้เราใช้จ่ายเท่าเดิม แต่ค่าครองชีพที่สูงขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เรากระทบจนทำให้เรามีเงินเก็บน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนถึงจุดหนึ่งที่เราอาจจะเก็บไม่ได้แล้วนั่นเองครับเพราะฉะนั้นค่าครองชีพที่สูงขึ้นเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เราอาจจะต้องมอนิเตอร์มันอย่างต่อเนื่องว่าเฮ้ยเราสามารถลดตรงนี้ได้ไหมหรือถ้าลดไม่ได้เราจำเป็นจะต้องเพิ่มรายได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นศัตรูตัวที่7ก็คือเรื่องของค่าครองชีพที่สูงขึ้นครับ ข้อที่8ครับก็คือการขาดการศึกษาด้านการเงินครับแน่นอนนะครับว่าเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยเราก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการเงินต่างๆการลงทุนการออมเงินควรจะออมที่ไหนที่ไหนเสี่ยงที่ไหนไม่เสี่ยงวางแผนประมาณไหนให้ดีกับเรานะครับซึ่งเราควรจะเริ่มจากจุดที่เป็นเงินสำรองฉุกเฉินก่อนไหมหรือเราจะเริ่มจากการวางแผนเกษียณก่อนหรืออะไรแบบนี้ก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเด็ดขาดนะครับกับการศึกษาด้านการเงินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำไปโดยที่ไม่ศึกษาเลยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นศัตรูตัวที่8ก็คือเราทำไปโดยที่ไม่ศึกษาก็คือการขาดการศึกษาด้านการเงินครับ ข้อที่9บางครั้งเนี่ยเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ช่วยได้ยากนะครับก็คือเรื่องของอุบัติเหตุและเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับซึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันเหล่านี้อาจจะเป็นเรื่องอะไรอย่างเช่นการเจ็บป่วยการสูญเสียงานตกงานต่างๆหรือเหตุการณ์อื่นๆที่อาจจะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากแน่นอนว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะพอเยียวยาได้บ้างนะครับอย่างเช่นการทำประกันสุขภาพการทำประกันอุบัติเหตุเพื่อปกป้องตรงนี้ครับแต่ว่าสมมติในเรื่องของการสูญเสียงานก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุที่เราอาจจะไม่คาดฝันแต่เราอาจจะบรรเทาได้โดยการที่ว่าถ้าเรามีเงินออมสำรองฉุกเฉินมันก็จะเยียวยาให้คุณภาพชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้แย่ลงไปกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่9เนี่ยเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องมอนิเตอร์หรือหาทางเครื่องมือต่างๆเนี่ยมาใช้ในการป้องกันมันนะครับเพื่อที่ทำให้เราเนี่ยสามารถออมเงินได้ต่อเนื่องและออมเงินได้ระยะยาวและไม่กระทบเงินออมของเราครับก็คืออุบัติเหตุที่เราคาดไม่ถึงครับ ข้อที่10เนี่ยข้อสุดท้ายแต่ว่ามีความสำคัญอย่างมากครับคือการลงทุนที่เสี่ยงเกินไปครับแน่นอนครับการลงทุนในสินทรัพย์นะครับบางคนเนี่ยก็อยากได้ผลตอบแทนที่สูงถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ผลตอบแทนที่สูงเนี่ยเราก็อาจจะต้องเลือกสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงแต่ถ้าเราอะเลือกไปโดยที่เราไม่รู้จักมันเราไม่มีการวางแผนเราไม่ได้ศึกษามามากเพียงพอมันก็อาจจะทำให้เงินออมของเราเนี่ยน้อยลงน้อยลงน้อยลงเนื่องจากเราไปลงทุนผิดพลาดและลงทุนที่เสี่ยงเกินไปครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อที่10เนี่ยมันคือเรื่องหลังจากที่เราออมเงินมาได้แล้วแต่เราจะทำยังไงเพื่อรักษาให้มันอยู่กับเราและเติบโตไปได้เรื่อยๆนั่นคือเราจะต้องศึกษามีความรู้และลงทุนในจุดที่เรารู้สึกว่าเรารับความเสี่ยงได้ครับข้อที่10คือการลงทุนที่เสี่ยงเกินไปครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เรามา recap กันเนอะวัน recap ศัตรูที่เรามี 10 ตัวที่เราจะต้องมอนิเตอร์และจัดการให้ได้มีอะไรบ้างข้อที่ 1 คือเรื่องของหนี้สิน ข้อที่ 2 การใช้จ่ายเกินกำลัง ข้อที่ 3 การขาดการวางแผนการเงิน ข้อที่ 4 การขาดซึ่งวินัยในการออม ข้อที่ 5 ความต้องการในการบริโภค ข้อที่ 6 รายได้ไม่เพียงพอ ข้อที่ 7 ค่าครองชีพที่สูงขึ้น ข้อที่ 8 การขาดการศึกษาด้านการเงิน ข้อที่ 9 อุบัติเหตุ และเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ข้อที่ 10 คือการลงทุนที่เสี่ยงเกินไปนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนก็ตามที่ผ่านมาทั้ง 10 ข้อและยังผ่านไปได้หมด โดยที่เราไม่เกิดอะไรขึ้นกับเรา เราไม่มีศัตรูตรงนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็สามารถออมเงินได้อย่างมีความสุข แล้วก็ออมไปเรื่อยๆ เพื่อสร้างความมั่งคั่ง สร้างอิสรภาพทางการเงินให้กับตัวเองนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเรามันฟรีครับ แล้วก็มันจะเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานอย่างมาก ก็ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับ วันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข และสนุกมากๆนะครับกับการลงทุนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ